รุ่นนี้เป็นชุดเดรสนะคะพี่ลูกไม้ทั้งชุดซับในเนื้อหนายังดี แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะ พี่เป็น feel ใส่กั๊กแบบนี้นะคะ พี่เจอเปิดออกมาเจอเนื้อลูกไม้นะ พี่ดูงานนะ เปิดมาเป็นลูกไม้แบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ชายกั๊กนะ แต่งชายแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็ชายกระโปรงคือไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆค่ะ พี่ ด้านหลังนะคะ พี่ลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้เลย พี่ซับใน ทั้งชุดให้อย่างดีนะคะ รุ่นนี้นะพี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 38 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาว 38 นิ้วงานเป็นชุดเดรสนะคะ พี่งานสวยมากๆเลยตัวนี้บอกเลยพี่คุ้มมากๆงานป้ายอย่างดีให้พี่แค่ 299 พอพี่หาราคานี้ไม่ได้นะคะ พี่กับงานลูกไม้เกรดอย่างนี้นะ เอาไปแค่ 299 พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะคะ พี่อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแม่ค้านะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและก็ตามด้วยสีด้วยนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ เป็นสีกะปินะ เป็นสีกลีบบัวหรือลูกค้าจะเรียกสีกะปิก็ได้ค่ะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาว 38 นิ้วงานเป็นชุดเดรสนะ สูงตั้งแต่ 150 ถึง 160 ใส่สวยนะคะ รุ่นนี้บอกเลยงานสวยมากๆ ให้แค่ 299 นะ สีกลีบบัวนะคะ พี่ตอนนี้เรียกสีกลีบบัวก็ได้นะ สีกลีบบัวนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะคะ พี่มันจะเป็นเขียวอมฟ้านะ ลูกค้าเป็นคล้ายๆเขียวมิ้นท์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าถ้ารับสีนี้พิมพ์สีเขียวนะคะ ให้แค่ 299 ค่ะ พี่สีนี้นะคะ พี่เป็นสีชานะ พี่เป็นสีส้มชานะคะ มีส้มเดียวนะ ตัวนี้เป็นส้มชานะ ให้แค่ 299 ลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ พี่และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่สีดำไม่พูดเยอะขายดีอยู่แล้ว ลูกค้าสีดำนะ เป็น feel แบบใส่กั๊กนะ พี่ลูกไม้ทั้งตัวอย่างดีเลยค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ถ้าตัวนี้พิมพ์แดงเลือดหมูนะ พี่สีนี้เป็นสีขาวนะคะ พี่มั่นใจได้เลยสีขาวผ้าไม่บางนะคะ พี่เหมือนเดิมนะ ลูกค้าซับในนะคะ พี่เนื้อหนาอย่างดีตรงนี้นะ ตรงนี้นะซับในอย่างเดียวนะ พี่ดูนะ งานเก็บขายส่งผ้าดีมากๆ ตัวนี้สีขาวนะคะ พี่ให้แค่ 299 ค่ะ สีนี้ถ้าพี่รับนะคะ พี่สีนี้นะคะ เป็นสีม่วงนะ เป็นสีม่วงนะคะ พี่ดูนะ เปิดมาเป็นแบบเป็น feel แบบใส่กั๊กแบบนี้งานสวยมากๆ แล้วคุ้มเกินราคาแน่นอนและสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ให้พี่แค่ 299 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มชุดเดรสแบบนี้นะพี่ลูกไม้ทั้งชุด ลูกไม้เกรดขายส่งเนื้อไม่คัน ผ้าอย่างดีเลย งานป้ายอย่างดีให้พี่แค่ 299 เท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีฟ้านะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีม่วงนะคะ ตัวนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีม่วงนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะ พี่ดูงานนะคะ ชายสวยมากๆ 299 เท่านั้นนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ตอนนี้เป็นแดงเลือดหมูนะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะ ลูกไม้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังนะพี่ สีนี้ค่ะ สีชานะคะพี่ เป็นเขียวนะ ตัวนี้เขียวมิ้นท์นะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นสีกลีบบัวนะคะ พี่ดูงานนะ สวยมากๆนะคะ พี่ผ้าดีมีน้ำหนักเลย ให้แค่ 299 เท่านั้นนะคะ พี่นะ ตัวนี้นะ